ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส วันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่อง ทำความดีตอนที่มีชีวิต ดีกว่ารออุทิศเมื่อตอนตาย เราท่านทั้งหลายเกิดมาชาตินี้โยมถือว่าโชคดีมากเลย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเรา โชคดีแล้ว คุณงามความดีบุญทานการกุศลที่เราได้สั่งสมอบรมมา ได้ส่ง ให้เรามาถือกำเนิด เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็ควรที่จะสร้างคุณงามความดีเอาไว้ตอนที่มีชีวิตนี้แหละ สร้างเสบียงบุญคือต้นทุน หนุนนำชีวิตของเรา การที่เราได้สร้างคุณงามความดีตั้งแต่ตอนมีชีวิต นี่คือการดำเนินชีวิตโดยความไม่ประมาท คนที่สร้างคุณงามความดีสั่งสมอบรมเอาไว้ ในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือน หากเราได้สร้างคุณงามความดีอยู่เป็นประจำ ชีวิตจิตใจของเรานั้นก็จะมีความคุ้นเคย แล้วก็จะมีความผูกพันในเรื่องของคุณงามความดีนั้นๆความดีที่เราได้สร้างสมอบรม เมื่อเราได้สร้างคุณงามความดีตั้งแต่ตอนที่เรามีชีวิต เราก็ มีความสุข และก็ไม่ร้อนใจทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าแม้ว่าสิ้นใจวายชีวาลาลับดับ ชีพไปแล้ว เราก็ได้สร้างคุณงามความดีเป็นเสบียงบุญเก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนมีชีวิต แต่ถ้าหากว่าเราไม่สร้างคุณงามความดีนี่โยม ก็เปรียบเหมือนกับคนที่เดินทางเนี่ย คนที่เดินทางไปไหนก็ตามมีการตระเตรียมตัว แล้วก็เตรียม เงินทอง ในการเดินทาง แล้วก็ในการเดินทางไปในวัน ข้างหน้า หรือวันพรุ่งนี้หรือเดินทางไปวันใดก็ตาม คือเราเตรียม สัมภาระ เตรียมเงินทองเตรียมข้าวของเอาไว้ให้พร้อมเพรียง แต่ถ้าหากว่าเราไม่เตรียมนี่โยม ในการเดินทางไปข้างหน้าบางทีก็ ตกรถบ้าง บางครั้งก็หิวข้าวปลาอาหารแต่ก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้อกิน และก็ในการเดินทาง ก็ ไม่มีการตระเตรียมมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ไม่รู้จะต้องเจออุปสรรคปัญหาอะไรมากมาย แน่นอนว่าการที่เราเตรียมเสบียงต่างๆก่อนเดินทางเตรียมความพร้อมนี่โยมมันก็ย่อม เป็นผลที่ดีกว่าการไม่เตรียม อะไรเลยในการเดินทาง เช่นเดียวกันว่าชีวิตของเรานี่เราจะต้องเดินทางไปสู่ ปรโลกคือต้องสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไป เมื่อเราจะลาจากโลกนี้ไปแล้วก็เดินทางไปสู่โลกหน้าเราก็ควรที่จะเตรียมเสบียงเอาไว้ก็คือเตรียมเสบียงบุญ สร้างบุญทานการกุศล นี่ก็เป็นเสบียงที่จะ ส่งพวกเราไปสู่ภพเบื้องหน้า ถ้าเกิดว่าล้มหายตายจากไปแล้วโยม จะไปรอให้ลูกเต้าเราก็ เขาอุทิศบุญกุศลไปให้ ก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก ก็คงจะมีการทำบุญอุทิศให้อยู่บ้างโยมแต่ก็คงจะ ต้องใช้เวลาว่างของลูกหลาน ก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งโยม ก็มีลูกตั้ง7 คน ทีนี้อยู่ๆพ่อกับแม่ นะก็ได้สิ้นใจ ตายจากโลกนี้ไป แต่ด้วยคุณงามความดีของ นะพ่อและแม่ท่านก็ได้สร้างสมอบรมเอาไว้ตั้งแต่ตอนมีชีวิต นะโดยบุญกุศลเหล่านี้แหละที่จะเป็นสมบัติเป็นเสบียงที่จะหนุนนำ คุณโยมพ่อโยมแม่ท่านนี้ไปสู่ สุคติ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาหวังลูกเต้าเหล่ากอบุตรธิดาทำบุญอุทิศไปให้ เขาก็จะบอกว่าเขายังไม่มีเวลาอาตมาภาพก็ มีความผูกพันคุ้นเคยกับครอบครัวนี้ ตั้งแต่ คุณโยม ทั้งสองท่านได้ตายจากไป ก็พิจารณาดูว่าบุตรธิดาของแกตั้ง7 คนแต่ก็ ยังไม่เห็นเขาจะทำบุญ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำบุญอุทิศให้กับผู้เป็นบิดามารดาสักครั้งนี่ก็ยังไม่เห็น แม้จะเห็นแต่ก็ คงจะ ทำบุญตักบาตร ก็เคยถามว่าไม่ได้ทำบุญให้กับ พ่อกับแม่หรือยังไงคุณโยม ด้วยความที่อาตมาภาพมีความผูกพัน กับบุตรธิดาของคุณโยม ผู้วายชน คุณโยมทั้งหลายก็กล่าวว่า ก็ทำอยู่บ้างแหละ เช่นวันพระบ้างวันเข้าพรรษาบ้างออกพรรษาบ้าง แต่ว่าจะจัดการทำบุญรวมพี่รวมน้อง ทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดานี่ก็ยังไม่ได้ทำเลย เช่นนิมนต์พระมาเทศน์นิมนต์พระสงฆ์ท่านมา ฉันภัตตาหารนี่ยังไม่ได้ดำเนินการในส่วนนี้ เพราะว่าคนนั้นก็ไม่ว่างคนนี้นะคนนี้ก็ติดภาระหน้าที่คนนั้นก็ติดหนี้สิน อาตมาก็เลยพิจารณาดูว่า โยมเขาบอกว่า ติดหนี้สินแต่ทำไมเขามีรถ คันใหม่ นะเกือบทุกครอบครัว เขาบอกว่าไม่ว่างแต่ก็เห็นเขาอยู่กัน ตลอดเวลาก็เห็น อยู่บ้านบ้างทำงานบ้างถึงเวลาเขาก็มานั่งสำราญกันเป็นกลุ่ม ร้องเพลงเปิดคาราโอเกะสนุกสนานบานตาไทย นี่ก็แสดงให้เห็นว่ากระดูกของผู้เป็นบิดามารดาหรืออัฐิธาตุเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาก็ไปบรรจุไว้ กำแพงวัด ส่วนหนึ่งก็ไปลอยอังคารส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ที่บ้าน อาตมาก็เลยมาพิจารณาว่าคุณปู่กับคุณยายแกก็ตายจากไปนานก็ยังไม่เห็นลูกหลานที่จะ มากระทุ่มหุ้มห่อและลึกนึกถึงคุณงามความดีแล้วก็มาร่วมกันแสดงความสามัคคีมาร่วมกันจัดทำบุญอุทิศไปให้ทำบุญไปหา ก็เลยได้สติเกิดปัญญาเช่นนี้ว่า เราควรที่จะสร้างคุณงามความดีตั้งแต่ตอนมีชีวิตนี้แหละโยม เมื่อถึงคราวที่เราสิ้นใจวายชีวาก็ไม่ต้องไป คิดปรารถนาใครจะทำบุญอุทิศให้หรือไม่ทำบุญอุทิศให้ก็ตาม นี่ก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่าขนาดลูกเต้าเหล่าหลานมีตั้ง7คนบุตรธิดา7คนแล้วหลานอีกไม่รู้กี่ชีวิต แต่ว่าแต่ละปีจะมาคิดทำบุญอุทิศไปให้ทำบุญไปหาให้กับผู้เป็น พ่อเป็นแม่นะทำบุญด้วยความสามัคคีกันปรองดองกัน นะพี่รู้สองน้องรู้สามช่วยกันคิดช่วยกันอ่านหรือว่าทำบุญให้กับผู้เป็นบิดามารดาทุกๆปีนี่ก็เห็นเป็นไปด้วยความยากลำบากโยม หรือบางครอบครัวนี่เขาก็ทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดาอยู่โยม ก็นิมนต์พระมาเทศนิมนต์พระท่านมา ฉันภัตตาหารเช้าฉันภัตตาหารเพลมีการถวายทาน แต่ก็เห็นว่าจัดอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็หายเงียบไปเลยนะหายเงียบไปเลย ก็จะหา ดู นะบุตรธิดาที่จะทำบุญให้กับพ่อกับแม่ทุกๆปีทำบุญ ใหญ่โต รวมพี่รวมน้องนี่ก็เห็นไปด้วยความยากลำบากมากนะถ้าครอบครัวใดที่ ระลึกนึกถึง ผู้มีอุปการะคุณผู้เป็นบิดามารดาปู่ย่าตายายครูประชาอาจารย์ทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทำบุญไปให้ทุกๆปีเป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุ ก็เลยมากล่าวในวันนี้ว่าเราควรที่จะทำความดีหรือว่าทำบุญเนี่ย ก็ทำตั้งแต่ตอนมีชีวิตนี่แหละโยม อย่าไปมัวรอ บุญจากที่เขาอุทิศให้เมื่อตอนเราตาย โยมมีโอกาสมีเวลามีลมหายใจนะโยมเนอะสร้างคุณงามความดีโยมทำไปเถอะโยม ทีนี้ความดีนี่เราก็มักจะไปเข้าใจว่าฉันจะต้องถือปิ่นโตไปวัดฉันจะต้องไปทำบุญกับพระสงฆ์องค์เณร จริงๆความดีนี่มันทำได้มากมายหลายอย่างโยม นะคุณโยมก็คงจะเคยได้ยิน พระสงฆ์ท่านได้อธิบายขยายความบุญนี่มันมีหลายประการโยม ก็ใช่หมายความว่าจะต้องถวายทานเท่านั้น นำข้าวปลาอาหาร ไปถวายแก่พระสงฆ์เท่านั้นที่เป็นบุญบุญนี่ทำได้มากมายหลายอย่าง ทำบุญอุทิศ ให้กับ ครูบาอาจารย์บิดามารดา นี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งทำบุญ ด้วยการเลี้ยงบิดามารดา ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลายนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ทำบุญด้วยการ รู้จักขวนขวาย ช่วยเหลือ ผู้อื่นนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญจากการฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนี่เป็นเพียงโดยย่อพอสังเขป เดี๋ยว มีเวลามีโอกาส ต่อไปโยมอาตมาจะมากล่าวในเรื่องบุญมี กี่อย่าง ทีนี้เรื่องของการทำบุญนี่โยม มีโอกาสทำไปเถอะโยมสร้างไปเถอะความดี เราสร้างความดีอย่างนี้ไปชีวิตจิตใจของเราก็จะมีแต่ความสุขในชาตินี้แหละ เราทำความดีเราก็มีสุขในชาตินี้แหละ อย่างอื่นเดี๋ยวมันก็ตามมาโยมแม้ไม่ปรารถนาก็ตาม เราสร้างความดีไปเถิดทำไปเถิดโยมจะเกิดประโยชน์แก่ตัวเราเอง นี่คือความดีก็ให้เรานั้นหมั่นสร้างสมอบรมเอาไว้ตั้งแต่ตอนมีชีวิตนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายขอเจริญพร